Why do I pull you close and then ask you for space? All it is to say letters, why is it so hard to say?
เอาละฮะสวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง ZtartUp เทรดง่ายๆสไตล์ตัดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครลงทุนในกระดานเทรด exnova นะฮะก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ถ้าเพื่อนดูคลิปช่องผมอยู่นะครับ ก็เลื่อนไปที่ด้านล่างนะฮะคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็จะมีลิงก์ที่ผมวางไว้ให้อยู่แล้วนะครับอ่ะนี่นะฮะ ลิงก์สำหรับสมัครเพื่อลงทุน exnova นะครับ ก็คลิกที่ลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะพอคลิกแล้วนะฮะก็จะมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อนๆจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เริ่มต้นใช้ฟรีนะครับ เริ่มต้นฟรีหรือว่าสร้างบัญชีนะฮะเหมือนกันครับ คลิกไปเลยนะครับ พอคลิกแล้วก็จะเข้าไปที่หน้าลงทะเบียนนะฮะตรงนี้นะครับ ประเทศที่พำนักก็คือประเทศไทยครับ ส่วนตรงนี้ก็ใส่อีเมลนะฮะนี่ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นรหัสผ่านที่เราใช้เข้าสู่ระบบนะฮะ เอาที่เราจำได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ ฉันยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขนโยบายความเป็นส่วนตัวนะฮะ แล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนกดข้ามมาก่อนก็ได้ครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆก็จะได้บัญชีทดลองมา 10,000 US หรือ 10,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ต่อไปครับวิธีการยืนยันตัวตนนะครับ ให้เพื่อนคลิกตรงนี้ฮะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับดำเนินการยืนยันต่อฮะ พอคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะมาที่หน้านี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่นะฮะ ขั้นตอนแรกคืออีเมลยืนยันนะครับ ก็ รหัสยืนยันได้ส่งไปที่อีเมลที่เพื่อนได้สมัครตั้งแต่แรกนะครับ ก็ให้เพื่อนไปเอารหัสมาใส่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปที่อีเมลครับ นี่นะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เพื่อนๆจะกดตรงนี้เพื่อเข้าไปยืนยันเลยก็ได้ครับ แต่ในที่นี้ผมจะเอารหัสตรงนี้ครับ ไปกรอกเพื่อยืนยันตัวตนนะฮะ ก็เอามาใส่ครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้ครับ เรียบร้อยแล้วก็กดต่อไปครับ เท่านี้เราก็ยืนยันอีเมลเรียบร้อยครับ ทีนี้นะฮะ ต่อไปนะฮะข้อมูลส่วนตัวครับ ข้อมูลส่วนตัวเพื่อนก็ใส่ชื่อฮะ ชื่ออะไรครับ ใส่เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ นามสกุล เพศหญิงเพศชายครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็วันเกิดนะฮะ วันเกิดตรงนี้ให้เพื่อนใส่วันที่เดือน สมมติว่าเกิดวันที่ 1 ก็ใส่ 01 เดือน 11 ก็ใส่ 11 ส่วนปีนะครับ ปีตรงนี้ให้ใส่เป็นคริสตศักราชนะครับ สมมติว่าเกิดปี 2000 ก็ใส่ 2000 ไปเลยครับ ส่วนข้างล่างนะครับ สัญชาติไทยครับ ส่วนเมืองก็ใส่เมืองที่อยู่เราฮะ รหัสไปรษณีย์ก็ตามที่อยู่เราเลยนะครับ ที่พำนักก็ประเทศไทยครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ย้ำนะครับ ตรงนี้ห้ามติ๊กเด็ดขาดเลยนะครับ ข้าเป็นคนอเมริกาที่รายงานตัวได้นะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ครับ ห้ามติ๊กนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดบันทึกและดำเนินการต่อนะครับ ต่อไปครับ หลักฐานการยืนยันตัวตนบุคคลนะครับตรงนี้ก็คลิกตรงนี้ครับอัปโหลดเอกสารนะฮะ ในที่นี้ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนหนังสือเดินทาง ใบอนุญาตพักอาศัยนะครับผมแนะนำให้เอาเป็นบัตรประชาชนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็กดต่อไปครับ ทีนี้แล้วก็อัปโหลดเอกสารได้เลยครับ พอเพื่อนๆอัปโหลดเอกสารด้านหน้าเรียบร้อยครับก็ให้เพื่อนกดดำเนินการต่อได้เลยครับพอมาหน้านี้นะก็จะเป็นการอัปโหลดด้านหลังบัตรนะครับก็ให้เพื่อนเลือกอัปโหลดได้เลยนะครับโอเคครับพออัปโหลดเอกสารบัตรด้านหลังเรียบร้อยครับก็ให้เพื่อนกดตรงนี้ได้เลยนะครับเสร็จสมบูรณ์ครับตรงสีเขียวๆเนี่ยนะฮะกดไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับระบบก็จะบอกว่าได้ยืนยันส่งข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่หน้ากระดานได้เลยนะครับ นี่ฮะ เอาละฮะก็เข้ามาอยู่ที่หน้ากระดานเทรดแล้วนะครับก็ให้เพื่อนมาดูตรงนี้ครับถ้ายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวนั่นเองนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการสมัครลงทุนกระดานเทรด exnova นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรด exnova หรือการเทรด iqoption นะครับก็สามารถ add ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ @ztu426 นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่จะมีกติกาในการเข้ากลุ่มเล็กน้อยนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง ZtartUp ไว้ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ